มาแล้วครับเครื่องสำรองไฟแบบพกพาชาร์จ USB ได้เสียบปลั๊กไฟได้แปลงบล็อกกัน แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีนี่เลยเครื่องสำรองไฟแบบพกพารุ่น Eg012 Power rate อยู่ที่ 100 วัตต์สายชาร์จแบตเตอรี่และคู่มือมาดูรอบตัวเครื่องกันเลยนะครับช่องเสียบชาร์จแบตเครื่องสำรองไฟช่องเสียบใช้งาน USB 2 ช่องช่องเสียบใช้งาน DC 12 โวลต์ 2 ช่องปุ่มเปิดปิดไฟฉายช่องเสียบปลั๊กไฟถ้าจะใช้งานช่อง USB หรือว่าช่อง DC 12 โวลต์ให้มากดที่ปุ่มนี้ ที่หน้าเครื่องจะมีไฟขึ้นแบบนี้บอกสถานะแบตเตอรี่คงเหลือบอกกำลังดันไฟถ้าจะเสียบปลั๊กไฟให้มากดที่ปุ่มนี้ จะมีสัญลักษณ์ AC ขึ้นมาเสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลยไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟพัดลมกาต้มน้ำส่วนตัวกลางเป็นไฟฉายมีไฟฉายอยู่ตรงนี้กดไปที่ปุ่มหนึ่งครั้งจะมีไฟฉายติดขึ้นมากดไปครั้งหนึ่งแสงสว่างจะลดลงกดไปอีกทีหนึ่งจะเป็นโหมดไฟกระพริบเดี๋ยวมาลองเปิดใช้งานพัดลมกับหลอดไฟแสงสว่างให้ดูนะครับเริ่มจากหลอดไฟแสงสว่างอันนี้ก่อนเลยหัวเป็นแบบ USB นะครับเสียบที่ช่อง USB นะ แล้วเปิดสวิตช์ไฟแสงไฟสว่างติดขึ้นมาเลยนะครับและพัดลมตัวนี้ขนาด 16 นิ้วและเสียบปลั๊กไฟไปช่อง AC เลยนะครับ แล้วเปิดพัดลม พัดลมติดขึ้นมาแล้วนะเป็นพัดลมขนาด 16 นิ้วสามารถไว้ต่อหลอดไฟเอาไว้เปิดพัดลมได้มีช่องใช้งานให้หลายช่องขนาดเล็กพกพาได้สะดวกสายแคปปิ้งต้องพกพาไปแล้วกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยมีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลย